สวัสดีค่ะ ร้าน RM Racing นะคะ วันนี้ตื่นตาตื่นใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้รถหน้าร้านเยอะมากๆเลย เต็มร้านเลยนะคะ ทุกคนค่ะโอ้โหทั้งอินเตอร์ล้างท่อร่วม ID อุดีจาแล้วก็ช่วงล่างนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่มาดูรถคันนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น D-Max เก่าเครื่อง Common Rail นะคะ เข้ามาล้างท่อร่วม ID บวกอุด EGR รถคันนี้นะคะ200,000โลกว่ากว่าๆกว่าๆกว่าๆแล้วนะคะ <laughs> จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวจะขึ้น before ให้นะคะเขม่าวควันแบบเกรอะมากหนาหนึบๆเตอะๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่อร่วม ID ที่ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าสะอาดกริบแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า แล้วก็ตอนนี้พี่ช่างกำลังล้างทำความสะอาดตัวที่ติดอยู่กับตัวเครื่องนะคะกำลังล้างทำความสะอาดเห็นไหมก็คือยังมีคราบเขม่าวควันเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ารถก็200,000กว่าโลแล้วเนาะ ก็จะมีคราบเขม่าเยอะๆแบบนี้เลย ก็เราก็จะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย ยังไม่พอนะคะ ยังมีการอุด EGR ด้วยนะคะ ของน้อง D-Max เก่าตัวนี้นะคะล้างท่อร่วม ID อุด EGR โปรโมชั่นสุดพิเศษ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ พิกัดร้านสาขาร้อยเอ็ดสี่แยกทางออกวาปีปทุมเลยปั๊มปตทมาประมาณ 500 เมตร ร้านอยู่ทางขวามือค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ